ฉายาเทพีแห่งโชคลาภไม่เกินจริงนะครับสำหรับซุปเปอร์สตาร์หมอลำอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งล่าสุดวันนี้ FC แฟนคลับเนี่ยดวงเฮงดวงปังไปพร้อมๆกับน้อง หลังจากที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพาไปดูเลขกล้วยในงานบวงสรวงที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับ
เจ้าหน้าที่มาดูถาดของเจ้าแล้วหายแล้วถึงก็หาพ่อเด้
เอา อุ๋งอิงยังไงยังว่าเห็นอันนี้
อันไหนเป็นถาดของเจ้าหน้าที่นะครับอย่าหยิบของเขา ให้เอาเฉพาะผลไม้
จังไหนมาบอกพอว่า20หรือ80นี่แหละมันบอก
เอาแยกกันครับผลไม้อันไหนแซ่บแยกกันแยกกัน
มี บอกดีๆได้ไหม ไปเห็นยังไงบอกกันมาเบิ่งเลขยุกล้วยไหม
แบ่งกันคนละลูกสองลูกครับแบ่งกันครับ
20หรือ 80นี่แหละว่าท่าน
ว่าลูกหลานไม่ได้เอาไปกินหาถุงซะ
คลิปวิดีโอดังกล่าวนี้ถูกถ่ายเอาไว้โดยเสี่ยนนท์เสี่ยวบอสโจลำเพลิน Official นะครับลงเอาไว้เมื่อตอนกลางวันที่ผ่านมา ปรากฏว่าวันนี้ FC แฟนคลับนะครับก็ส่งตรงมาถึงอุ้มอิ้มแล้วก็แชทกันมาแบบรัวๆเลยนะครับว่าโอ้โหมาจริงๆนะครับอะไรจะขนาดนั้นสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแน่นอนว่าวันนี้ไปโดนทางประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ FC แฟนคลับทุกท่านด้วยที่ดวงเฮงดวงปังไปพร้อมๆกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันนี้นั่นเองนะครับอย่างที่บอกกับทุกคนว่าตัวเลขอยู่รอบๆตัวน้องจริงๆครับวันนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยได้พาพ่อนนท์น้องไปดูเลขกล้วยในขณะที่หลายคนเนี่ยไปโฟกัสในเลขของประทัดในเลขของ ตัวเลขธูปใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าวันนี้ ก็มีหลายคนนะที่ไปโฟกัสในตัวเลขกล้วยซึ่งจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวหนังสือสีดำเลยนะทุกคนที่เขียนเอาไว้ในกล้วยอย่างคลิปวิดีโอที่ทุกคนได้เห็นเลยนะครับ อุ๋งอิ๋งก็คือแบบมาบอกพ่อนนท์เลยว่าตัวเลขเนี้ยมันประมาณ20หรือว่า08ประมาณนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้โดนเต็มๆครับทุกคนทางสปป.ลาวนะทุกคนโอ้โหไม่เชื่อก็ต้องเชื่อจริงๆนะครับแล้วก็ฉายาเทพีแห่งโชคลาภเนี่ยไม่เกินจริงจริงๆครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะทุกคนเป็นเทพีแห่งโชคลาภได้เลยเพราะว่า FC แฟนคลับหลายคนที่ติดตามน้องเนี่ยก็ดวงดีดวงเฮงดวงปังเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ากลุ่มปิดเนี่ยพุ่งก็ไม่แปลกใจเลยครับทุกคนเพราะวันนี้หลายคนบอกว่าดวงดีไปกับน้องนั่นเองครับทุกคนเนาะก็เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆอุ๋งอิ๋งจะอะไรขนาดนั้นนะครับคือหยิบจับอะไรเนี่ยก็เป็นโชคเป็นลาภไปหมดจริงๆสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้เนาะทุกคนจะไม่ให้เรียกเทพีแห่งโชคลาภได้ยังไงถูกไหมครับวันนี้ในงานบวงสรวงอย่างที่ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีนะครับว่าวันนี้ก็มีหลายตัวเลขมากๆเลยครับทุกคนเนาะที่พวกเราเนี่ยได้สังเกตและก็สังเขปกันนะครับวันนี้ก็จะมีเป็นตัวเลขของประทัดใช่ไหมครับทุกคนซึ่งหลายคนเนี่ยจดเอาไว้แล้วนะครับทางด้านแฟนเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสด็จครับทุกคนได้มีการลงเอาไว้บนโซเชียลวันนี้นะครับ เลขของประทัดวันนี้นะครับ85253 85253นะครับแล้วก็วันนี้เป็นตัวเลขของเลขธูปด้วย 576วันนี้หลายคนไปโฟกัสในเรื่องของตัวเลขธูปกับประทัดเนาะทุกคนเลยทีเดียวครับ FC แฟนคลับก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจแล้วทุกคนซึ่งอิงไม่เคยพลาดสักกิจกรรมเลยนะครับอย่างเมื่อคืนวานนี้น้องก็ซ้อมกับพี่ๆแดนเซอร์ซ้อมกับพ่อโจแล้วก็ดูการโชว์ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนโอ้โหตั้งแต่คือเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้เลยครับทุกคนจนลากยาวมาถึงดึกตอนดึกนะครับตี 2ตี 3น้องก็ยังอยู่ครับทุกคนแล้วก็ตื่นเช้ามาร่วมพิธีบวงสรวงกับเพื่อนๆกับพี่ๆในวงอีกครับทุกคนก็ต้องขอชื่นชมจริงๆครับในสปิริตของน้องนะครับแล้วก็วันนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องก็นั่งเคียงคู่พ่อโจแล้วก็แม่นุชเลยนะวันนี้เป็นภาพที่หลายคนบอกว่าโอ้โหสุดยอดมากๆเลยน่ารักมากๆพิธีบวงสรวงลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับนั่งเคียงคู่กับพ่อโจแม่นุชเป็นภาพที่หลายคนอยากเห็นแล้วก็นี่แหละครับทุกคนคำว่าบอสน้อยตัวจริงเนาะแล้วก็พ่อโจกับแม่นุชเนี่ยเขาก็รักเหมือนลูกแท้ๆคนหนึ่งนั่นแหละอย่างที่ทุกคนได้เห็นการกระทำของซอนุชครับทุกคนในแต่ละครั้งที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเยือนที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซอนุชเนี่ยก็จะรักลูกสาวมากๆลงรูปลงคลิปวิดีโอตลอดเลยนะครับทุกคนแล้วก็ถึงแม้ว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆของลูกสาวแม่นุชก็ไม่ลืมนะครับอย่างเช่นการที่น้องลืมแก้วน้ำเอาไว้แม่นุชถ่ายลงโซเชียลนะครับทุกคนบอกว่าลูกสาวลืมเอาไว้นี่คือโมเมนต์ที่ FC แฟนคลับเนี่ยสุดประทับใจจริงๆเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากๆสำหรับวันนี้ครับทุกคนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เนาะทุกคนก็แน่นอนว่าวันนี้หลายคนออกมาอวยพรอย่างเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้นะครับทุกคนทางด้านพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ศิลปินภูไทยครับก็มาที่โดมสาวน้อยนะทุกคนมางานโต๊ะจีนใช่ไหมครับเป็นงานปฐมทัศน์ อุ๋งอิ๋งก็เข้าหาพ่อวีรพงษ์วงศิลป์อย่างนอบน้อมแล้วก็อ่อนโยนนะทุกคนวันนี้เราเห็นพ่อวีก็มองน้องด้วยสายตาที่เป็นประกายจริงๆครับด้วยความรักความเอ็นดูเมตตาน้องใครอยู่ใกล้ก็รักเด็กผู้หญิงคนนี้จริงๆครับทุกคนและอย่างที่บอกว่าการเดินทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนนะครับน้องก็พิสูจน์ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงเนี่ยเห็นแล้วว่าน้องเป็นคนที่มีคุณภาพนะและไม่เคยทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังไม่เคยข้ามหัวผู้หลักผู้ใหญ่น้องให้ความเคารพกับทุกคนจริงๆครับทุกคนนี่คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับก็ขอให้น้องคงความน่ารักแบบนี้ไปตลอดแล้วกันเนาะทุกคนคือแม่นุชพ่อโจคือเอ็นดูน้องมากๆเราเห็นว่าวันนี้มีภาพออกมาที่แบบว่าพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนั่งเคียงคู่กันแล้วก็ทุกกิจกรรมเราจะเห็นได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จะไปยืนคู่พ่อโจเสมอนะครับแล้วก็เหมือนกับพ่อโจกำลังฝึกให้กับน้องเนี่ยเป็นทีมผู้บริหารเป็นผู้บริหารในอนาคตเนาะในการดูวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในการดูอะไรต่างๆการบริหารต่างๆอย่างเช่นการแจกเงินอะไรต่างๆนะครับทุกคนแม่นุชเองก็จะให้ลูกสาวเนี่ยไปดูการแบบว่าทำงานด้วยนะครับทุกคนก็ถือว่าเก่งมากๆและที่สำคัญครับอุ๋งอิ๋งไม่เคยทิ้งการเรียนนะครับทุกวันนี้น้องก็ยังมีทำการบ้านส่งคุณครูนะครับอย่างที่บอกว่าก่อนที่น้องจะมาสมัครหลังห้างหลังเวทีสาวน้อยเนี่ย อุ๋งอิ๋งมีการสมัครเรียนเนาะทุกคนสมัครเรียนการศึกษานอกโรงเรียนเอาไว้ครับแล้วน้องก็มีการแบบว่า ทำการบ้านส่งคุณครู สิ่งหนึ่งที่น้องไม่ทิ้งก็คือทำทุกกิจกรรมจริงๆสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้เนาะต้องขอชื่นชมมากๆเลยทีเดียวนะครับทุกคนวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับนำคลิปจากภรรยาของป๋าอำนาจเนาะมาให้ FC แฟนคลับได้ดูกันหลายคนดูแล้วคือประทับใจสุดๆนะทุกคนประทับใจมากๆเลยทีเดียวนะทุกคนกับสิ่งที่พวกเราได้เห็นที่แบบว่าออกมาสู่สายตาประชาชนนะทุกคนวันนี้อุ๋งอิ๋งก็น่ารักจริงๆครับแล้วก็วันนี้พิธีบวงสรวงก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะครับแน่นอนว่าวันนี้โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนเขามีการแบบว่านำ ซุ้มเนาะมาแบบว่าไม่ให้โดนฝนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็ขอให้ปลอดฝนด้วยกันแล้วกันนะครับทีนี้หลายคนถามว่าอุ้มข่าวกระแสไปร่วมงานเปิดวงหรือเปล่านะครับปีนี้ไม่ได้ไปครับทุกคนแน่นอนว่าติดธุระนะครับก็บอกกับบอสโจไปแล้วก็นั่นแหละครับทุกคนคือมีโอกาสพูดกับบอสโจไปแล้วนะว่าติดธุระสำคัญครับก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปในวันที่ 20 นี้นะครับก็เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจไปในทางกลุ่มปิดก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝาก FC แฟนคลับกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนี้จะนำคลิปของป๋าอำนาจมาฝาก FC แฟนคลับทุกคนนะครับ
ที่มาดูถามของเจ้าแล้วหายแล้วถือว่าหาพ่อพ่อเนี่ย
เอา อุ๋งอิ๋งยังไงยังว่าเห็นอันนี้
อันนี้เป็นถาดของเจ้าหน้าที่นะครับอย่าหยิบของเขา ให้เอาเฉพาะผลไม้
จังไหนมาบอกพอว่า20หรือ80นี่แหละมันบอก
เอาแบ่งกันครับผลไม้แซ่บ
มี บอกอีดีเลยไหม
กัน
ไปเห็นยังไงบอกกันมาเบิ่งเลขยุกล้วยไหม
แบ่งกันคนละลูกสองลูกแบ่งกันครับ
20หรือ 80นี่แหละว่าท่าน
ว่าลูกหลานไม่ได้เอาไปกินหาถุงมาซะที่มาดูถาดของเจ้าแล้วหายแล้วถือว่าหาพ่อพ่อเนี่ย
เอา อุ๋งอิ๋งยังไงยังว่าเห็นอันนี้
อันนี้เป็นถาดของเจ้าหน้าที่นะครับอย่าหยิบของเขา ให้เอาเฉพาะผลไม้
จังไหนมาบอกพอว่า20หรือ80นี่แหละมันบอก
เอาแบ่งกันครับผลไม้แซ่บ
มี บอกอีดีเลยไหม
กัน
ไปเห็นยังไงบอกกันมาเบิ่งเลขยุกล้วยไหม
แบ่งกันคนละลูกสองลูกแบ่งกันครับ
20หรือ 80นี่แหละว่าท่าน
ว่าลูกหลานไม่ได้เอาไปกินหาถุงมาซะ